ในดินแดนลึกลับ ใต้แม่น้ำโขง ที่ส่องแสงระยิบระยับด้วยไข่มุก และทองคำ มีพญานาคน้อยตนหนึ่ง ชื่อนาคา เขาเป็นบุตรของพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ แต่นาคาแตกต่างจากพญานาคอื่นๆ เขาไม่หลงไหลในความร่ำรวยหรืออำนาจ แต่กลับใฝ่หาความอบอุ่นและความรัก วันหนึ่ง นาคา นาคน้อย ตัดสินใจเดินทางขึ้นสู่โลกมนุษย์ เพื่อชมชีวิตที่เรียบง่ายของผู้คน เขาได้ท่องเที่ยวไปเรื่อย จนเขาได้มาพบกับชายชราและหญิงชรา สองคนที่อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ ริมแม่น้ำ พวกเขาเป็นคนยากจน แต่มีจิตใจอันดีงาม นาคาแอบมองอยู่ห่างๆ และเห็นสองตายาย แบ่งข้าวเพียงน้อยนิดให้กับนกและสัตว์ป่าที่มาหา ด้วยความประทับใจในตัวของตากับยาย นาคานาคน้อย จึงแปลงร่าง เป็นเด็กชาย หน้าตาน่ารัก เดินเข้ามาหาสองตายาย พร้อมกับกล่าวว่า ท่านตา ท่านยาย ข้านี้ไม่มีที่ไป กำพร้ามาแต่น้อย ข้าขออยู่ช่วยงานที่นี่ได้ไหม สองตายาย มองนาคา ด้วยความเมตตา และก็ได้ตอบตกลงนาคาในทันที นาคาจึงอยู่ช่วยสองตายาย เลี้ยงไก่ ทำนา ดูแลสวน และใช้ชีวิตแบบมนุษย์ แม้จะยากจน แต่ทุกวันของนาคา เขารู้สึกว่าชีวิตในแบบธรรมดาธรรมดาแบบนี้ ช่างมีความสุขและอบอุ่นเหลือเกิน เมื่อผ่านมาสักระยะหนึ่ง วันหนึ่ง พญานาคผู้เป็นบิดาของนาคา ได้ส่งข่าวเรียกตัวเขากลับสู่เมืองบาดาล นาคารู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องจอที่ต้องจากสองตายายไป แต่เขา ไม่ลืมความเมตตา ที่ได้รับ ก่อนจากไป นาคาแอบทิ้งเกล็ดพญานาคของตนเองไว้ในห่อผ้าหน้าบ้าน เมื่อสองตายายพบว่า นาคาได้จากไป ก็รู้สึกเศร้าใจ และเสียใจเป็นอย่างยิ่ง แต่เมื่อสองตายายพบห่อผ้า พวกเขา กลับพบว่า มันคือเกล็ดพญานาค พวกเขาจึงได้เข้าใจในทันที และเมื่อทันใดนั้นเอง เกล็ดพญานาคนั้นเปลี่ยนเป็นทองคำบริสุทธิ์ในทันที จากนั้นตากับยาย ก็ใช้ชีวิต ที่เปลี่ยนไป พวกเขาสามารถสร้างบ้านใหม่ ซื้ออาหาร และแบ่งปันให้เพื่อนได้ เพื่อนบ้านต่างดีใจ และขอบคุณ ในความมีเมตตาของสองตายาย เมื่อร่ำรวย สองตายายก็ไม่ลืมชาวบ้าน หลายปีผ่านไป นาคาแปลงร่างเป็นเด็กชายอีกครั้ง และกลับมาหาสองตายาย เขาพบว่า พวกเขายังคงใจดีและแบ่งปันทรัพย์สมบัติแก่คนรอบข้าง นาคาแอบดูและยิ้มอย่างภูมิใจ และเมื่อเขาเปิดเผยตัวตนและกล่าวว่า ข้าขอบคุณที่เคยช่วยข้าในยามลำบาก ท่านทั้งสองจะอยู่ในใจของข้าตลอดไป แล้วนาคาก็หายไปในสายน้ำ ทิ้งตำนานของพญานาคน้อย ผู้มีความกตัญญูให้เล่าขานกันต่อมาในหมู่บ้านแห่งนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ความกตัญญู และการทำความดี ย่อมส่งผลให้ชีวิตมีความสุขและอุดมสมบูรณ์เสมอ แม้ในยามที่เรามีเพียงเล็กน้อย การแบ่งปันด้วยความจริงใจ สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ เรื่องราวของพญานาคน้อยนี้ ก็ได้จบลงเพียงแค่นี้ เรื่องนี้เป็นเพียงนิทานที่แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ถ้าหากท่านชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่